ครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มาแนะนำแล้วก็กึ่งรีวิวไปในตัวนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหาดาบประเภทแบบว่าดาบคุณภาพปานกลางนะครับ ใช้งานเบาๆนะไม่แนะนำงานหนักเท่าไหร่นะครับ ก็ แนะนำสำหรับดาบของช่างสล่าทันนะครับ หรือพ่อทันนะครับ ก็คนก็คงสงสัยว่าทำไมถึงตัวนี้ผมมาแนะนำนะครับ คือ ราคาของดาบสล่าทันนะครับ ถ้าสั่งเองนะครับ ไม่ได้รับใครต่อมาเนี่ย ดาบจะอยู่ที่ประมาณแค่ 2-3,000 นะครับ ไม่เกินนะครับ เท่าที่ราคาที่ผมจำได้นะครับ อัปเดตประมาณ 3 ปีที่แล้วก็ ถ้าราคาเปลี่ยนก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ก็ พูดเรื่องราคาไปแล้วก็สงสัยแน่นอนว่าดาบช่างสล่าทันเนี่ยหรือพ่อทันเนี่ยมันมี คุณลักษณะยังไงมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆดาบทั่วไปนะครับ ก็คือมีใบดาบนะครับ เข้าด้ามแบบโบราณนะครับ มีกั่นอยู่ด้านในนะครับ ไม่ได้ไขเกลียวหรืออะไรนะครับ ตัวดาบนะครับเป็นเหล็ก แหนบ นะครับ ค่อยๆดูนะครับ เป็นเหล็กแหนบแหนบนะครับ ย้ำว่าเป็นแหนบเก่านะครับ เป็นแหนบมือสองไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ มันถึงราคาถูกนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติสำหรับดาบ ประมาณราคาประเภทนี้นะครับ ตัวดาบเนี่ยจะเก็บผิวงานนะครับ เป็นได้ผิวลักษณะประมาณซาตินประมาณนี้นะครับ คือไม่เงามากไม่ได้เงาสะท้อนกระจกนะครับ เหมือนบางเจ้าที่เราจะเจอกัน นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ตัวของใบดาบเนี่ย จะมีการตอกลายนะครับ เป็นตัวตราเต่า อย่างที่เห็นนี้นะครับ ที่ด้านซ้ายของดาบด้านซ้ายคืออะไรสำหรับผมนะครับ คือเวลาเราจับดาบเนี่ยหันคมออกไป ฝั่งที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยคือนับเป็นด้านซ้ายนะครับ ทุกเล่มนะครับจะมีการตอกตราเต่าที่ด้านซ้ายของใบดาบนะครับ เสร็จปุ๊บมาดูกันต่อตรงส่วนของใบดาบด้านท้ายนะครับ ตรงใกล้ๆกับที่จับนะครับ หรือตรงตัว กาดมือนะครับ หรือใครจะเรียกอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้นะครับพ่อทันนะครับจะมีการฝังตองมาให้นะครับ เป็น ทองเหลืองกับทองแดงนะครับ อย่างที่เห็นในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เป็นทองแดง ทองเหลือง ทองแดงนะครับ ตรงนี้พ่อทันก็รวมมาให้แล้วนะครับ ในราคาของคือแกทำให้ฟรีอยู่แล้วครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยมาดูเรื่องการเข้าด้ามนะครับ ตรงส่วน รอยต่อเนี่ยพ่อทันจะมีการปิดฝานะครับ เป็นฝาทองเหลือง หรือเรียกแผ่นทองเหลืองแล้วกัน กับตอกหมุดมาให้นะครับ4หมุดด้านละ2ครับ เดี๋ยวพลิกกล้องให้ดู จะเห็นว่าเป็น1กับ2นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง จะแทงกล้องแล้วเนี่ย1กับ2นะครับ ก็คือมี4หมุดนะครับ ก็แผ่นทองเหลืองเนี่ยจะมีทั้งด้าน หน้านะครับ แล้วก็ด้านตัวท้ายของตัวดาบ นะครับ เป็นแผ่นทองเหลือง แสงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อย่างนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับของตัวดาบของใบดาบของพ่อทันที่แกให้มาครับ ด้ามเนี่ยก็จะเป็นด้ามไม้ธรรมดานะครับ ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะครับ อาจจะแตกต่างกันบ้างแล้วแต่เล่มหรือว่าช่วงนั้นได้ไม้อะไรมาทำด้ามนะครับ ตัวด้ามเนี่ยก็จะมีการเก็บรายละเอียดด้วยการพันหวายนะครับ ถักหวายอย่างที่เห็นเต็มด้ามนะครับ ทุกเล่มนะครับ ของพ่อทันจะมาในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้ามดาบกันนะครับพูดผิดฝักดาบนะครับ อันนี้เรา ฝักดาบนะครับจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือเบสิกมากคือทั้งตัว ชุดของมันเนี่ย จะมาเป็น ฝักดาบนะครับเกลี้ยงๆไม่มีการทำสีอะไรนะครับแล้วก็มีการแปมหวายหรือถักหวายมาให้ด้วยอย่างที่เห็นนี่นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างหนึ่งที่พ่อทันแกแถมให้ด้วยนะครับมากับดาบทุกเล่มคือ จะถัก เชือกมาให้ด้วยนะครับเป็นเท่าที่ผมจำได้นะครับคือแกทำสีแดงอย่างเดียวนะครับไม่มีสีอื่นถ้าใครอยากได้สีอื่นก็ไปหาซื้อมาถักกันเองนะ อันนี้ก็คือรวมๆเนี่ย ดาบพ่อทันนะครับถ้าสั่งนะครับราคา 2-3,000 บาทนะครับมี ความยาวตั้งแต่เท่าที่ผมทราบนะครับว่าแกทำได้คือ สัก16แล้วกันน่าจะสั้นสุดแล้วใครจะเอาดาบสั้นกว่านี้ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมนะก็สัก16นะครับถึง29ที่29นิ้วที่แกทำได้สูงสุดนะครับถ้าทำมากกว่านี้แกทำไม่ได้เพราะแกไม่สามารถซุก ไปดาบใน บ้านแกได้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ดูรายละเอียดทีก็คือทั้งเซ็ตจะมาเท่านี้นะครับ ก็ ถามว่า อีกเล่มหนึ่งแล้วกัน ต่อแล้วกันอันนี้เป็นใบ24นิ้วนะครับเมื่อกี้เป็นใบ21นะครับถ้าจำไม่ผิดก็ถามว่าในส่วนของราคาเนี่ยแล้วมันเป็นเหล็กแหนบมือสอง ถามว่าน้ำหนักการใช้งาน feel ในการใช้งานนะครับแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ย มัน ใช้ได้ไหม ทนไหมนะครับแล้วก็ตัวเหล็กเนี่ยมัน มีปฏิกิริยากับสนิมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ บอกไว้ก่อนครับว่าเป็นเหล็กแหนบเนี่ย ค่อนข้างจะ เราด้วยเป็นที่เป็นเหล็กแหนบมือสองนะครับคือมันก็ค่อนข้างจะเป็นสนิมได้ง่ายกว่าเหล็กประเภทอื่นที่ผมเจอมานะคือถ้าเป็นเหล็กมือหนึ่งเนี่ย มันก็ขึ้นสนิมแหละแต่มันอาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นเหล็กมือสองเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่าจะเป็นสนิมได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักการใช้งานนะครับแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ย เนื่องจากว่าดาบแต่ละเล่มนะครับคือ ถ้าใครจับดาบบ่อยจะดูนะครับคือดาบเล่มหนึ่งเนี่ยต่อให้เป็นขนาดความยาวเท่ากันนะครับความหนาต่างกันเนี่ย feel ในการใช้งานก็ต่างกันแล้ว แล้วก็ เมื่อกี้ตกไปนะครับคือดาบพ่อทันทุกเล่มนะครับย้ำว่าทุกเล่มนะครับจะมาเป็นลักษณะงามหงายหาสุดแป๊บนึง งามหงายคืออย่างนี้นะครับคือ ดาบเนี่ยเวลาเราจับให้ตรงศูนย์ถ่วงนะครับ ดาบจะหงายคมขึ้นนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ไม่ได้เอามือแตะอะไรนะ คือลักษณะงามหงายนะครับก็ ถามว่างามหงายเนี่ยบางคนชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรเท่าไหร่ถ้าให้ดีเนี่ยก็ไม่งามหงายก็ดีนะมันฟันแล้วคุมง่ายกว่าแต่บางคนก็ชอบลักษณะงามหงายก็ว่ากันไปนะครับอันนี้แต่บอกไว้ก่อนว่าพ่อทันเนี่ยทำดาบทุกเล่มจะเป็นลักษณะงามหงายนะครับถ้าไม่ต้องการจริงก็บอกแกได้แกสามารถทำให้ได้นะครับ มาต่อเรื่อง feel การใช้งานนะครับเนื่องจากว่าดาบแต่ละเล่มเนี่ยมีความยาวไม่เท่ากัน การ ทำความยาวกันเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็ความหนาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอบอกว่า feel ดาบแกเนี่ยจะออกมาประมาณเบาๆนิดนึงเพราะแกชอบทำดาบลักษณะเบาๆใช้งานง่ายนะครับไม่เน้นหนักมากเท่าที่คุยกับแกนะครับก็คือว่าถามว่าใช้งานได้ไหมผมว่า ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นเนี่ยดาบแกจะไม่หนักมากเหมาะกับคนที่เพิ่งแบบฝึกลองจับดาบอะไรอย่างนี้อยากได้ดาบเบาๆคุณภาพดีราคาไม่แรงเนี่ยเอามาใช้นะผมว่าดาบแกเนี่ย กำลังใช้งานได้นะครับ ถือว่ากำลังดีเสร็จปุ๊บเนี่ยมาต่อเรื่องสุดท้ายกันเรื่องความแข็งแรง ก็ดาบของพ่อทันนะครับย้ำว่าเนื่องจากเป็นเหล็ก มือสอง ย้ำเลยนะว่าเป็นมือสองแล้วก็เป็นเหล็กแหนบด้วยเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ในเรื่องของการใช้งานหนักอย่างเช่นว่าถามว่าใช้งานหนักสำหรับดาบเนี่ยอะไรแค่ไหนคือหนัก สำหรับผมก็คือถ้าคุณเอาไปฟันต้นกล้วยนะกับอยากฝึกอะไรเงี้ยเอาดาบไปฟันต้นกล้วยปุ๊บเนี่ย ต้นกล้วยแค่ไหนถึงว่าหนัก จินตนาการว่าขาคนนะครับผู้ชายตัวใหญ่ๆ ขาแบบ ท่อนกว้างๆหน่อยต้นกล้วยสัก1 ฟุตอย่างเงี้ยความกว้างนะครับวงความกว้าง1 ฟุตเนี่ยผมว่าถือว่าเกินความสามารถของดาบนะครับถ้ากำลังดีเนี่ยคือประมาณสักต้นกล้วยหนาไม่เกิน6 นิ้วเนี่ยเหมาะกับการใช้งานทั่วไปสำหรับทดลองดาบแล้วถ้ามากกว่านี้นะ ผมรับประกันได้เลยว่าฟันไปเนี่ยถ้าดาบ ไม่แน่จริงนะครับไม่เจ๋งจริงไม่ทนจริงๆเนี่ยฟันไปนะครับฟันผิดท่าปุ๊บเนี่ยดาบงอแน่นอนครับไม่ใช่เล่มนี้นะเล่มนี้ผม ฟันมานิดหน่อยแต่ก็คือไม่งอครับที่งอจริงๆเนี่ยคือ อีกเล่มเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ ผิดเล่ม ฝั่งผิดฝั่ง ผมทำแล้วงอจริงคือเล่มนี้นะครับคือตัว21นิ้วเนี่ยที่ว่าไปแล้ว คือมันก็เล่มนี้คือมันบางอยู่แล้วด้วยแล้วผมใช้งานเอาไปลองฟันอะไรเยอะแยะเพื่อดูว่ามันทนได้แค่ไหนนะครับก็ คือดาบพ่อทันเนี่ยทนในระดับนึงนะคือมัน ไม่ได้แบบ แกว่งอะไรนะคือมันมีความ แข็งตัวที่สูงนะครับแล้วก็ถ้ามันงอจริงเนี่ยเรายังสามารถดัดได้นะครับ ย้ำจริงว่ามันดัดได้นะคือเอามาวางเท้าเข่าหรือไม่ก็ หาคานงัดคานเหวี่ยงหนึ่งถ้าดาบเราฟันแล้วงอเนี่ยเรายังสามารถดัดได้นะอันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่แต่คือว่าก็ย้ำว่าดาบแกไม่ได้ทนในขนาดนั้นนะคือแกไม่ได้ตั้งใจทำออกมาเพื่อให้มันใช้งานหนักขนาดนั้นก็บอกไว้นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับถ้าใครกำลังหา ดาบแบบราคาเริ่มๆนะครับคือสัก 2-3 พัน 4,000 เนี่ยถ้าเจอราคา 4,000 เนี่ยซึ่งผมก็เห็นขายกันอยู่ 4-5 พันเนี่ย ว่าก็คือว่าให้เดานะครับว่าดาบนั้นนะเขาซื้อไว้ก่อนแล้วคือปกติเนี่ยถ้าเราสั่งดาบกับพ่อทันนะครับ คิวเนี่ยประมาณ6 เดือนถึง1 ปีครับอันนี้ผมพูดจริงนะผมรอมานานเหมือนกันนะหลายเล่มด้วย ก็คือว่าถ้าเจอใครขายอยู่ที่ 3-4 พันเนี่ยก็ รู้เลยว่าเราเสียค่าคิวแล้วกันเป็นให้เขาไปอะไรอย่างนี้ถ้าอยากได้ดาบเลยทันทีนะครับหรือถ้าใครไม่รีบจริงก็โทรหาพ่อทันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างแล้วก็ใส่พวกวิดีโอภาพอะไรให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นแน่นอนในภาพนี้นะครับ ก็ ย้ำอีกครั้งนะว่าใครหาดาบราคาถูก 2-3,000 บาท ราคาเริ่มต้นเนี้ยอยากได้ดาบดีๆ ระดับหนึ่งนะครับ มาลองมือลองฟันลองจับ feel ดาบไทยเนี่ยแบบคุณภาพไม่โหลแบบที่เราเจอกันทั่วไปนะครับ ก็ ดาบพ่อทันนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งครับ นะครับ เดี๋ยว ฟันกล้วยให้ดูแล้วกันให้พอเห็นภาพว่ามันคมแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าตัว ดาบที่พ่อทันแกทำมานะครับ ก็ให้ดู ตัวใบก่อนนะครับ ว่างานแกเนี่ยให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งว่า ตัวใบนะครับ แกจะเก็บงานใบด้วย ใช้คำว่าไงนี่นะ สายพานนะครับ ก็คือตัวคมเนี่ยจะเป็นลักษณะคมแบบโค้งๆนะครับ แล้วเป็นคมองศาเดียวไปถึงตัวคมเนี่ยคือตัวใบดาบเนี่ยเนียนไปถึงตัวคมเป็นองศาเดียวกันเลยนะ ก็จะเป็นลักษณะโค้งๆเป็นคอนเวกนะครับ ก็ถามว่าคมแค่ไหนก็เท่าที่ผมลองนะครับ คือมันไม่ได้คมแบบ กรีดกระดาษได้เจี๊ยบนะครับ แต่ถ้าโดนคนเนี่ย ไม่เหลือครับคือผมโดนเยอะแล้วแหละเดี๋ยว พอ อย่างที่บอกว่า มัน ใบดาบนะครับ มันไม่ได้ทนอะไรขนาดนั้นคือมันก็เหมาะกับ ลำกล้วยประมาณแค่ท่อนแขนนะครับหรือใหญ่กว่านิดนึง6นิ้วไม่เกินนะถ้า6นิ้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะงานหนักแล้ว อันนี้ก็ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวฟันบนลงล่างให้ดูนะครับว่าดาบ พ่อทันทนได้ไหมแล้วก็คมแค่ไหนนะครับ เลื่อนกล้องลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาถึงตอเลย ปึ๊บ ก็ ประมาณที่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้กำลังดีสำหรับดาบเหล็กแหนบมือสองนะครับ ถ้าใหญ่แบบ ท่อนนี้นะครับ ใหญ่แบบ ท่อนนี้เนี่ย6นิ้วเนี่ยผมว่าไม่ไหวครับ ดาบเนี่ยทนไม่ไหวคนเนี่ยพอฟันได้ครับ
ดาบทุกเล่มจะพ่อว่าไม่ได้ ต้องให้ลูกค้าต้องมีติเตียนนะไม่ติไม่เตียนพ่อไม่รู้นะ ถ้าพ่อทำไปอ่ะ พ่อถามโทรไปถามเป็นไงบ้างดาบสวยไหมสวยครับสวยครับ ใช้งานเป็นไรดีครับ มียังไงบอกอย่างนั้น พ่อจะได้ปรับปรุงตัวของพ่อ ไม่ใช่ว่ายังไงก็สวยเอาสวยว่าอย่างนั้นไม่ได้ ต้องมีการติเตียนพ่อจะได้ปรับปรุงขึ้นไป ตรงนั้น มันคอดไปหน่อยครับตรงนี้มันใหญ่ไปหน่อยครับ ตรงนั้นมันแข็งไปหน่อยครับตรงนี้มันอ่อนไปหน่อยต้องบอกให้พ่อรู้ ทุกเล่ม พ่อจะได้ปรับปรุงไปตอนพ่อทุบพ่อจะได้รู้ ไม่ใช่ยังไงก็สวยสวยสวย ความตีเตียนดีนะ จะไปยอกันอย่างเดียวไม่ได้จะเสียนะ ต้องตีเตียนกันมาที่ไหนดีที่ไหนไม่ดีก็บอกพ่อ